แต่ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟห้องปรับอากาศ เดี๋ยวเรามาดูกัน มี ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโซเฟียกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> โอเคสวัสดีจ้าน้องๆ นี่ไงโซเฟียเจอแล้ว อยู่ในชั้นนอนด้วย โอเค
อันนี้คือ
โซเฟีย ฮัลโหลเพื่อนๆก่อนสิ
ฮัลโหลอยู่ในช่อง Sofiathai chanel
โอเค วันนี้โซเฟียมาทำอะไรที่นี่
เล่นเกมบนรถไฟ
เล่นเกมบนรถไฟ โอ้ย วันนี้เล่นเกมอะไรให้เพื่อนดู
เกมเกมติดล้อรถ
ฮะ เก็บล้อรถ
skin
ฮะ
นี่คือ skin หนู
เหรอ
เออ
โอ้ เก็บล้อรถเหรอเกมนี้
ใช่
มันเล่นยากไหมอะ
ไม่ยากแค่เก็บเฉยๆเก็บอย่างนี้
ไหนอะ ดูดิ
มันจะมีแต่ละระดับ
ซ้ายฝาซ้ายฝา ซ้ายฝา
มันจะมีแต่ละระดับต่อยเพื่อนได้
เหรอ
เพื่อนคนนึงติด
อ๋อ
อุ้ม
มันก็เหมือน มันก็เหมือนอะไรนะ
อันนี้คือ
โรมิโอเหรอ
ใช่ ชื่อหนูก็คือไรอันไรอันโซเฟีย
อ่ะ ตั้งชื่อ เอาไรอันมาตั้งชื่อ เดี๋ยวไรอันโกรธอ่ะ
ไม่ใช่ไรอันโซเฟียโซเฟียชอบดูไรอัน
อ๋อ โซเฟียเป็น เป็น เอฟ ซี ของไรอันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ชอบ
นานกว่าจะไปถึงใต้อ่ะ
ไรอัน <laughs> ใช่ นอนกันหนึ่งคืน ประมาณสิบสามถึงสิบห้าชั่วโมงใช่ปะ
อืมเออถึงสิบห้าชั่วโมง
เหรอ โอเค
ไปแล้ว อ่ะ หนูไม่พลาดเลยอ่ะเมื่อกี้ตอนนี้หนูยังนำหน้าเพื่อนอยู่
เหรอ อ่ะ แล้วจะชนะได้ไง
ชนะเพราะจะได้เก็บจะได้เงิน ชนะถ้า
เหรอ
ถ้าเราชนะได้เงิน นี่มายืนเต้นด็อกเด็กอยู่ดี
ด็อกเด็กด็อกเด็ก
นี่ดูนะมันจะมีเราจะโซเฟียจะได้เงินมาสาม
ด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็ก สกอร์เท่าไหร่
สามน้อยยังไม่มีสกอร์
<laughs> มัวแต่เต้นอยู่นั่นแหละด็อกเด็กด็อกเด็ก
ใครชนะก็ต้องมาแบบนี้เลย
เหรอ
ใช
อ๋อ
่
ขึ้น The Podium ด้วยเหรอ
ใช่
อืม มี award
หนูก็จะมีสีด้วย
มี award ไหม
award คืออะไรอะ
ได้รับรางวัลอะไรไป trophy มีอะไรปะ
หนูอันเนี้ยหนูอยากเป็น
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย แต่มัน มัน มันจะมีแต่ละระดับอะ
อ่ะระดับยังไง
ระดับนั้นนี้ก็คือมันจะมีทั้ง ระดับเรือ ระดับรถ ระดับ เครื่องบิน แล้วก็ระดับเฮลิคอปเตอร์
โอ้โห โอ้โห นี่เฮลิคอปเตอร์แล้วเหรอ
ใช่ แต่เรานั่งด้านหน้า ติ้ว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 
ก็เล่นไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
อาศัย อาศัยปรับมือให้เร็วๆ ซ้ายขวาซ้ายขวาถูกปะ
ใช่ แล้วก็เอียงไป แล้วก็เอามือเอียงซ้ายขวาจะจะเก็บใบให้หมด
อ๋อ อ๋อ
บุ้ม
นี่คือ นี่คือเกมที่โซเฟียเล่นฆ่าเวลาบนรถไฟน้องๆ เพราะโซเฟียไม่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่มีอินเทอร์เน็ตกับอันเนิร์ด
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
โอเค อี พี นี้ อี พี นี้ก็น่าจะให้โซเฟียเล่นเกม
เอิมเอิม
เก็บล้อรถไปแค่นี้ก่อนโอเค
เอิม
เดี๋ยวมี อี พี ต่อไปเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยดูใหม่นะ โซเฟียจะทำอะไร แพ้หรือเปล่านะ
ไม่ใช่ ออกจากเกมแล้ว
โอเค สำหรับ อี พี นี้
ว้าว ว้าว เกมอะไรเนี่ย
อย่าลืม เอาเปิดเกมใหม่มาหลอกอีกแล้ว
<laughs>
สำหรับ อี พี นี้แค่นี้ก่อนนะน้องๆ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Sofiathai chanel
สำหรับวันนี้ อี พี นี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย